นะเวลาเรารักษาเนี่ย มีท่าอยู่สองแบบก็คือท่าหันอย่างนี้นะหันอย่างนี้ มีท่าบิดหันอย่างนี้ นะ อย่างนี้บิดหันอย่างนี้ นะกับท่าหมุนนะท่าหมุนอย่างนี้ยกขึ้นมาเราก็หมุนอย่างนี้ นะนี่เส้นนี้ขึ้นเลยฮะต่างกันนะ หมุนเวลาหมุนมันขึ้นอย่างนี้ ไม่ใช่ทำสองอันเราต้องทำสองอันอยู่แล้วนะอันนี้คือเวลาหันอย่างนี้ นะ หันด้านนี้สิ ฝั่งนี้ไปไม่ค่อยได้นะ ข้างนี้มีปัญหานิ้วล็อก เห็นไหมเส้นมันดึงไปหมดเลยไหมหันไม่ได้ นะ ดูฝั่งนี้สิหัน เห็นไหมหันได้แต่อันนี้หันได้ไม่สุดเท่าไหร่ ฝั่งนี้ นะก็หันแล้วก็ดูนี่ เส้นตรงนี้นักเรียนดูนี่ เส้นใหญ่แล้วก็อันนี้คือตอนนี้พอ อันนี้คือกระดูกไหปลาร้านะ อันนี้คือเส้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ อันนี้คือเส้นแบ่งกลางนะเส้นสแคลีนอันนี้ นะเราจะจัดการบริเวณสามเหลี่ยมตรงนี้ นะ บริเวณฝั่งนี้ฝั่งใต้สามเหลี่ยมฝั่งนี้เป็นลูกกระเดือกเป็น หลอดลมหลอดอาหารเนี่ยอย่าไปนวดนะอันตรายไม่ให้นวด แล้วก็บริเวณซีกนี้จัดการได้พังผืดคลายให้หมดบริเวณที่อยู่ในบริเวณสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมด้านในนี้ เนี่ยจับดูตรงนี้อย่าเต้นตุ๊บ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 ตรงนี้ตัวนี้คือ เป็นหลอดเลือดแล้ว เข้าสู่หัวใจอย่าไปกดอันตรายมากตัวนี้ห้ามทำนะนี่ หลังตัวนี้ก็คือแนวเส้นที่ต้องกดคือแนวหลังไอ้ ที่มีตัวนี้ขึ้นมาไหมเห็นไหม แนวสแคลีนลงไปเนี่ยหลังตัวนี้สำคัญมาก หายตัวนี้จะแก้พวก หายใจไม่อิ่มปวดคอเลยนี่จัดการได้เลยนะ แล้วก็ใต้เนี่ยมันจะแข็งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมก่อนแข็งก็จะถึงเนี่ย ก็เป็นพวก พังผืดต่างๆที่มันอยู่ก่อนจะถึงเส้นเส้นมันแข็งก็คือมันเกาะคุณต้องคลายพังผืดก่อนนะพอคลายแล้วเราค่อย ไปกดเส้นนะการคลายก็ง่ายๆนะ ที่อาจารย์สอนให้คลายก็คือใช้ ยาหม่องนะคลาย นะก็คลายถูบริเวณแนวสามเหลี่ยมที่ใหญ่นี่แหละ นี่ของเขาใช่ไหม เราก็ใช้ได้นะ ให้ก็ถูอย่างนี้เห็นไหมถูอย่างนี้เอามือแหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับเอามือแหย่เข้าไปดีๆนะใช้นิ้วโป้งอย่างเดียวนะการถูไหม ถูอย่างนี้ เอามือนี่ดึงปิดดึงหูปิดไอ้นี่ไว้ ถูให้ดี ดึงให้ดีถูเจ็บไหม แค่ถูนี้มันก็รู้สึกซ่าไปแล้วนะเนี่ยบอกให้ อย่างนี้ไหม ถูอย่างนี้นะ ไปแต่มือเรานะถูตรงนี้เน้นตรงนี้ถ้าบางคนแข็งมากเราก็เน้นตรงนี้ ถูอย่างนี้นะ นะถูไปนะ แล้วก็เปลี่ยนข้างมาฝั่งนี้ เหมือนกัน นี่เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน สามเหลี่ยมตรงนี้อย่าไปกด สามเหลี่ยมใหญ่นี้จัดการได้ นะก็ถู ถูก่อน ถู นะแย่ก็ไปนะแย่ดีแล้วก็ถูลงมาเน้นเน้นหน่อยดึงตรงนี้ เนี่ยแค่ถูนี้ก็โอเคแล้ว นะ ถูตรงนี้เน้นตรงนี้ นะโอเค